หลอกอย่างเงี้ยปุ๊บระวังปุ๊บปุ๊บเดินหลอกจะเตะแล้วปุ๊บใช่เดินไม่ต้องไปไม่ต้องไปล็อกสู้เลยตั้งสู้แล้วจังหวะหักออกปังเพราะในเขาแข็งมากไม่ต้องเข้าสู้เพราะอะไรจะได้ตั้งตั้งแทงแทงแล้วออกตีเขาเดินเขาเดินมาอย่างเงี้ยเหยียบเหยียบออกข้างใจจี้เชือกอ่ะเดินมาอ่ะเดินมาหลอกเหยียบเหยียบเหยียบฮุกซ้ายฮุกออกแข้งซ้าย
เออไม่ต้องละเออ
ไม่ถึงตัวเลยมาใกล้ออกข้าง ไม่หาตัวไม่เจอลองต่อยอย่างนี้ดูเข้าในปั๊บตั้งตั้งตั้งหักออกตีนถึงตัวออกข้างออกซ้ายอ่ามีหลอกมีหลอกเพื่อนจะต่อยเงี้ยลอยเตะซ้ายเดียวไม่ได้เขาเตะซ้ายไปทีสองเตะบังเนี่ยเปลี่ยนติดบังแล้วหงายท้องเลยลูกพี่มาอย่างนี้แน่นอนใช่ไหมมาอย่างนี้เพื่อนลองหลอกเตะซ้ายติดบังบังปึ๊บ
ส่วนมากจะเปลี่ยนการ์ดด้วยโยธินจะเปลี่ยนการ์ดซ้ายด้วย
ตัวนี้ถ้าเจอมือซ้ายเดินอย่างนี้เนาะ
เออ เออมันจะการ์ดซ้ายด้วยเออ
บังปึ๊บทีสองเขารู้ว่าติดบัง ยันยันทั้งตัวเลย มันแม่นเลยมันจะหลากหลายจะเตะซ้ายอย่างเดียวหลอกหลอก
อ่า
เตะซ้ายอย่างเดียวมัน
กันกันลองลองถีบลองถีบให้ดูหน่อยใช่ละดูให้ใช่ละดูหน่อยถีบถีบนะถีบสมมติว่าพี่เป็นโยธินเป็นเป็นชัยราช
ใส่ใส่เท้าเลย
มามามาถีบมา
หัวติดร่างกายหลอกอย่างเงี้ยปุ๊บระวังปุ๊บปุ๊บเดินหลอกจะเตะแล้วใช่
เสียงดังเสียงดัง
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นขออีกรอยทีทิ้งทิ้งมันมองไม่เห็น
ยกขาหน้าหลอกยกขาหน้าหลอกคือเตะซ้ายติดบังปึ๊บติดบังหลอก
ยังไม่เห็นเลย ยังไม่เห็นเลย
พอแล้วมันเห็นเลยล่ะไปเขาเตะถ้าเราเตะซ้ายเดียวไม่เอาไม่เอาเยอะ
ใช่ใช่
วันนั้นลองสามหนึ่งเป็นสองหมื่นไป
โอเคนะไฟนี้ต้องจัดนะ
ว่าจะจะจะมาล็อกจะมาล็อกผม
อืม
ตั้งแค่นี้พอไม่ต้องไปมัดสู้เลย ไม่ขึ้นคอ ไม่ขึ้นแขนที่เขาจะล็อกอ่ะไม่ต้องขึ้นไม่
อ่ามือเก่งไว้มือเก่งไว้เลยไอ้
ทีมเดินได้เดินอย่างนี้ได้
อ่าไม่ขึ้นคอ
การจะเปลี่ยนสายไง
เดินอย่างนี้ติดการแน่นอน
เปลี่ยนสายปุ๊บ
ต่อยใช้ล่ามือซ้ายเดินอย่างนี้แน่นอน
มันมันจะเปลี่ยนการเป็นซ้ายไงโยธิน
มือซ้ายเนี่ย
เออ แล้วเราจะเป็นไงพอซ้ายกับซ้าย ยิ่งต่อยยากเราก็ยิ่งถนัดซ้าย
เปลี่ยนมาออกข้างเนี่ยฮุกฮุกออกข้างตั้งไว้
เออ เออ
ออกข้างอยู่เลยเดินมาเรือออกข้างเลยเดินมาเรือออกข้าง
เออ
ยกขาเดียวหลอกติด
เออ
อ๋อมาขยายล็อกเออตั้งไว้ตั้งไว้
นี่แค่นั้นพอ กรรมการก็แยกแล้ว
ตั้งขึ้นขวาตั้งเลยตั้งเลย
เหนือธงเหนือธงด้วย
ยันแล้วแต่ขวาหลอกเจ็บเจ็บเจ็บผมตุ้มออกแข้งตั้งหลัก
ตำนานยังมีลมหายใจ ตำนานไม่น่ามีลมหายใจ
เดินตั้งขามาเออลองดูบดที่พี่ ตำนานนั่นแหละ เดินตั้งขามา
ตำนานที่ไม่น่ามีลมหายใจ
แล้วดูเดินตั้งขามาตั้งขายับยับหลอกครับแล้วติดตั้งปึ๊บทีสองหลอกหลอกเตะออกข้างไปด้วย
ออกข้างมาด้วย
ซ้ายไม่เข้าสักเม็ดนึง